โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้นะผม Facebook ล่มนะครับ แล้วก็ ไอ จี ก็ล่มด้วยนะ คือทำอะไรไม่ได้เลยครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแก้นะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ ง่ายๆเลย อ่า ก็คือ กดเข้า YouTube ครับผม แล้วก็เลื่อนหา หนังหรือว่าเพลงครับผม สักเพลงหนึ่ง ฟังครับ ฟังกัน ฟังเพลงกันครับ จะได้ไม่หายเหงาครับ จะได้หายเหงาครับ แล้วก็ใครที่อยากดูหนังก็หาหนังมาดูซะ จะได้หายเหงา โอเคครับผม ประมาณนี้นะฮะ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ไปฟังเพลงของ ดีเจต่ายแล้วกัน โอเค นี่ครับ ช่องนี้เลย <laughs> ถือเป็นการโปรโมทช่องให้เขาแล้วเนี่ย ก็เลือกเพลงตามใจชอบเลย ผมก็เลือกเพลงนี้ โอเคครับ แค่นี้ ไม่มีอะไรมาก ขอตัวไปฟังเพลงก่อนละกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ